สำหรับงานบุญพิธีเริ่มด้วยประธานเอกทอดผ้าป่า นำโดยสามเณรจตุรพัฒน์ เด็กหญิงกุลนิด เอี่ยมแสงสวัย พร้อมครอบครัว และกัลยาณมิตรคณิษฐาเอี่ยมอ่อน พร้อมครอบครัวและคณะเจ้าภาพทุกคณะ นำสาธุชนตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี จากนั้นท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนทุกท่าน บูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีลห้า และปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส เตรียมรองรับบุญใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น เมื่อถึงเวลาสว่างได้ร่วมกันทอดผ้าป่า โดยคณะประธานเอกได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า จากนั้นคณะเจ้าภาพได้จุดไฟแก้วรัตนอัคคี เพื่ออุทิศบุญแด่บรรพบุรุษบุพการี ผู้มีพระคุณ หมู่ญาติ และบุคคลอันเป็นที่รักที่ล่วงลับไปแล้ว พร้อมกันนี้ก็ได้ประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุล ก่อนที่คณะเจ้าภาพจะได้นำกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ ดังนี้ พิธีกล่าวคำถวายไทยธรรม โดยกลุ่มธรรมเกษม นำโดยกัลยาณมิตร เอกอนงค์ สิริเดชกุล พร้อมครอบครัว และกัลยาณมิตรวิทยาตั้งมั่น พร้อมครอบครัว เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหาร นำโดยทีมเบญจมหาเศรษฐี โดยกัลยาณมิตรอาจารย์ละเมียด ศรีไตรรัตน์ พร้อมครอบครัว กัลยาณมิตรชุมแสงแสงปัสสาพร้อมครอบครัว ส่วนประธานนำกล่าวคำอธิษฐานจิต ได้แก่กัลยาณมิตรอาจารย์สนอธรรมบุตรพร้อมครอบครัว ในการนี้คณะเจ้าภาพก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ สำหรับพิธีทอดผ้าป่ามหารำลึกในครั้งนี้ เพื่ออุทิศบุญแด่บรรพบุรุษบุพการี บุคคลอันเป็นที่รักที่ล่วงลับไปแล้ว เพราะชีวิตหลังความตายไม่ได้มีการทำมาหากิน ต้องอาศัยบุญที่ตนเองได้ทำมาในครั้งยังเป็นมนุษย์ และบุญที่ลูกหลานอุทิศให้ พิธีทอดผ้าป่าในครั้งนี้จึงถือได้ว่าตอบแทนพระคุณท่านอีกด้วย นอกจากนั้นตัวเราเองก็ได้บุญใหญ่ในครั้งนี้ด้วยค่ะ